สวัสดีครับครูตั๋วครับ วันนี้จะมาพาชมถั่วที่เราปลูกนะครับ ในคลิปก่อนนะครับ ว่า ผ่านไปประมาณสัก1 เดือนนะครับ มันจะยาวหรือว่ามันจะเจริญเติบโตยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ เราก็ทำค้างให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค้างเป็นค้างเชือกนะครับ ก็พันยาวขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ จากลำต้นนะครับ แล้วก็พัน ขึ้นมานะเดี๋ยวจะให้มีสุขวัดให้ดู สูงไหมลูกสูงป่ะ สูงค่อนข้างสูงนะแล้วก็ทำเกี้ยวหลังคา
เรา
ทำหลังคาให้มัน
ปลูกมานานแล้วแต่มันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
<laughs> มาดูฝั่งนี้ที่เราถ่ายตอนนั้นมันเป็นลูก ต้นกล้าอยู่ใช่ไหมประมาณสัก 30-40 เซนตอนนี้ก็เป็น
พ่อจ๋า
ค้างแล้ว นะครับ
มันไม่ขึ้นค้าง
มันไม่ขึ้นค้างมันตัวเล็กอยู่หรอก นะ ดูท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กิน ฝักมันไหมหรือว่าจะกินใบนะครับ งามมาก นะ นี่ ต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีต้นหนึ่งที่ตายท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันจะเป็นคล้ายๆเพี้ย มาดูต้นที่มันตายนะครับ นี่ดู ต้นรากมันเป็นอย่างเงี้ย
ผักมันเหี่ยวค่ะ
มันโดนราเชื้อรากินเห็นไหมครับ เป็นทุกต้นเลย นะครับนี่3 ต้นแล้วก็รอดตรงนี้ ตรงนี้ไม่เป็นก็ เจริญงอกงามได้นะครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรท่านผู้ชมท่านไหนรู้ก็แจ้งด้วยนะครับ พอกินแล้วปุ๊บใบก็จะเหี่ยวนะครับ ลำต้นก็จะแห้งๆไปเลยนะตรงนี้ ส่วนนี้ก็พอได้ครับ ปลูกสักประมาณสัก20หลุมเนาะโตมาหมดนะครับ ส่วนนี้คือบวบครับ บวบที่เราปลูกในกระสอบในคลิปนั้นนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บเราก็ทำค้างให้มันเสร็จเรียบร้อยค้างก็ทำเหมือนกันกับค้างถั่วเลยครับ หาเชือกมามัดนะเชือกมัดสานเป็นตะข่ายอย่างนี้นะครับ สานเป็นตะข่าย แล้วก็มัด โผล่ขึ้นมานะครับ นี่มีเหี่ยวบ้างนะครับเพราะแดดมันแรงมากช่วงตอนกลางวัน นี่ปึ๊บได้ประมาณสักศอกหนึ่งแล้วนะครับได้ประมาณศอกหนึ่งแล้ว นี่ลำต้นประมาณสัก เมตรหนึ่งได้นะครับผ่านไปประมาณ1 เดือนนะครับ หลังจาก อายุของถั่วได้ประมาณ1 เดือนนะครับมันก็จะขึ้นค้างนะครับ ได้ประมาณสักยาวสักเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็เลื้อย นะครับ นี่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างของพื้นดินแล้วก็หาหญ้าแห้งหรือฟางแห้งก็ได้นะครับมากบไว้เพื่อ ลดไม่ให้วัชพืชมันงอกงามเกินไปนะครับ หญ้ามันก็จะไม่งอก ตามเง่าถั่วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นวิธีกำจัดหญ้าแบบง่ายๆนะครับ หญ้าไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับ เป็นสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับแล้วก็คุม หญ้าไม่ให้มันงอกได้นะครับ ส่วนข้างในนี้นะครับ คุณแม่ตุ๊กกี้ของเราก็ กำลังเก็บอะไรกิน ถอนหญ้าผักชีเลยตุ๊กกี้
จะเอา
อ๋อ
คะน้ามาปลูก
ตุ๊กกี้จะปลูกคะน้าเพิ่มนั่นท่านผู้ชม อยู่ฝั่งนู้น นะ ปลูกคะน้ากับแล้วก็มะเขือแล้วก็มะเขือเครือ มะเขือเทศบ้านเรา ก็พรวนดินนิดนึง ไปเรื่อยๆนะครับสวน พอเพียง หลีกเลี่ยงลดความเสี่ยงจากโควิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับ การปลูกถั่วนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะครับหรือว่ามีข้อแนะนำในวิดีโอนี้ยังไงนะครับ เกี่ยวกับการปลูกและการดูแลก็คอมเมนต์บอก ปัญหาแล้วก็ชี้แนะได้นะครับสำหรับครูตั๋วก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูตั๋วด้วยนะครับขอบคุณครับ